ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักนกทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะฮะผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ก็คือ ทุกคนจำเจ้าแฮร์รี่นกผมได้ไหม คือเมื่อสามวันสี่วันก่อนอะ คือมันหลุดไปเว้ย นกมันหลุดไป คือผมจะเอาไป ห้อยที่บ่าแล้วก็ใส่ โซ่นะครับว่าจะไปเซอร์ไพรส์แฟน ว่ามันสามารถออกมาข้างนอกได้แล้วนะ แต่ที่ผมไปอ่ะ มันตอนเปิดประตูหน้าหออ่ะ คือมันบินออกไปเลยเว้ย บินปั๊บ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  ผมใจหายมาก แล้วคืนนั้นก็ฝนตกด้วย ผมก็เป็นห่วงมาก ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ผมก็โพสต์ในกลุ่มแล้วก็แล้ว ลุ้นอย่างเดียวว่ารอคนที่จับได้แล้วโทรมานะครับ แล้ววันนี้ ก็เป็นวันที่ผมดีใจที่สุดเลยครับผม เพราะว่ามีคนโทรมา ว่าเจอแฮร์รี่แล้ว ผมก็ไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณมากๆกับคนที่เก็บได้นะครับผมเป็นพี่สามคนนะ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วก็ไม่ขอให้รูปให้ดูนะครับผม ไม่ขอเอารูปให้ดูนะ เพราะว่า อ่า ก็ save save พี่เขาไว้นะครับผม แต่ผมก็ยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาหรอก แต่ผมก็ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณจากใจ แล้วก็ให้ปัจจัยเล็กๆน้อยๆเท่าที่ผมมีครับ เงินเท่าที่ผมมี ผมให้หมดเลย ผมมีแค่นั้นจริงๆนะครับ ถ้าพี่เขาดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็ได้รับเจ้าแฮร์รี่มาละ นี่นะครับผม เจ้าแฮร์รี่ของเรามันอยู่ในกระป๋องนี้นะครับผม ในกล่องนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ รอแป๊บนึงนะครับ ดีใจมากครับ ดีใจจริงๆ นี่นะครับผม เจ้าแฮร์รี่ก็ อยู่ในกล่อง เฮ้ย ได้เจอกันอีกแล้วเราอะ วันนี้ดิ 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 ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู กลับยังไงวะ นี่นะครับ เราก็ได้พบกันอีกแล้วนะกับเจ้าแฮร์รี่ โอ้โห ไม่ให้จับเหมือนเดิมแล้ว ดูผอมโซมากนะฮะ เป็นไงบ้าง บินไปไกลมากนะครับผม บินจากอนุสาวรีย์ไปที่ค่ายทหารอะไรสักอย่างนี่แหละ พี่เขาโทรมาผมก็ดีใจมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ได้คืนแล้ว ก็ไงก็ขอบคุณพี่เขามากนะครับผม ขอบคุณจริงๆครับจากใจฮะ ถึงจะเป็นปัจจัยที่ที่ผมให้แบบ เล็กน้อยนะครับพี่ ผมก็ขอโทษจริงๆ ผมมีแค่นี้จริงๆ แต่ ผมให้ด้วยใจจริงๆนะครับ ก็เข้าใจคนที่นกหายนะครับผม นกของท่านอย่าไว้ใจมากนะครับผม ถ้ายังไม่เอาไปบินอิสระให้คล่อง หรือว่ายังไม่พาไปออกไปข้างนอก อย่าประมาทเหมือนผมนะครับ รับรองอาจจะมีหลุดหายได้ ถ้าเลี้ยงอยู่ในห้องนี้คอแบ็กอยู่ในห้องแล้ว คิดว่าดีแล้วก็ เมื่อเขาออกไปข้างนอกนะครับผมเขาเจอสิ่งแวดล้อมที่เขาไม่คุ้นเคย เขาอาจจะตกใจแล้วบินได้นะฮะ เหมือนแฮร์รี่ของผมนะครับผม ไง กลับมาถึงบ้านแล้วไง นะครับผมส่วนใครที่นกหายแล้วยังหานกไม่เจอผมก็ ขอให้เจอไวๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาบอกเพียงแค่นี้นะครับผมให้กำลังใจนะครับผมอย่าไว้ใจนกท่านเด็ดขาดเมื่อท่านยังไม่เคยเอาไปบินอิสระหรือว่าเอาไปออกไปข้างนอกบ่อยนะฮะ ผมตื่นเต้นมากจนผมพูดติดติดขัดนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก่อนก่อนอื่นก่อนจะไปก็ขอบคุณพี่เขาจริงๆนะครับผมจากใจเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย